ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ตลาดนัดคณะวิทยาศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ลิศพาเพื่อนๆมาที่ร้านลูกชิ้นปลาทอดราชวัตรค่ะ
ลูกชิ้นอะไรอ่ะลูกชิ้นปลาค่ะเต้าหู้ปลาและลูกชิ้นกุ้ง ผสมกันได้ปลากับกุ้ง
มี3อย่างนะคะร้านเนี้ย โอ้น่ากิน
30 40 30ถ้าน้ำจิ้มเลย กี่ลูกคะ อันนี้5 ชิ้น 10 บาทนะ3 ชิ้น 10 บาท
มี5ชิ้น10บาทแล้วก็3ชิ้น10บาทนะคะ
ได้เลย ขอบคุณมากค่ะ เอา30ชุดหนึ่งค่ะ อย่างเดียวเนาะค่ะ ราดน้ำจิ้มเลยหรือแยกคะ ราดเลย
น่ากิน
เอาร้อนๆเลยนะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องคะสวัสดีนะคะ เพิ่งจะได้สวัสดีกันนะคะน้องก็เป็นเจ้าประจำที่นี่วันอังคารวันจันทร์ด้วยไหม
จันทร์อังคารค่ะ
จันทร์อังคารนะคะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ขายดีเพื่อนๆทำไม่ทันเลยอ่ะหันซ้ายหันขวาอยู่คนเดียว
เต้าหู้ปลาลูกชิ้นกุ้งค่ะ30 40 50คนได้ไหมคะ
40
อย่างเดียวนะคะ
ราดน้ำจิ้มเลยนะ
ลูกชิ้นปลาขายดีนะคะ
ขออนุญาตนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
อันนี้ลูกชิ้นอะไรอะคะ
อันนี้ลูกชิ้นกุ้งค่ะพี่
กุ้งนะคะมีปลากุ้งแล้วก็เต้าหู้ปลานะคะ
เต้าหู้ปลา
ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะต้องรีบทอดเอาไว้ลูกค้าจะเดินอยู่แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ สักครู่นะคะ 30 40 50เท่าไหร่ดีคะ 40 ลูกชิ้นปลาค่ะตัวนี้เป็นเต้าหู้ปลาลูกชิ้นกุ้ง ได้ค่ะได้ 50นะคะ น้ำจิ้มไม่เอาเลยนะคะ ได้เลยค่ะ
โอ้ยน่ากิน เพื่อนๆคะตลาดนี้นะ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลรามานะคะ
50รวมได้ทุกอย่างเลยค่ะอันนี้เป็น
แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลาลูกชิ้นกุ้งค่ะพี่
ฝั่งเดียวกันกับโรงพยาบาลรามานะคะ
ขอบคุณนะคะพี่
ฝั่งตรงข้ามก็เป็น ใกล้ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ค่ะแล้วก็กรมทรัพยากรธรณีนะคะ
เต้าหู้ปลาค่ะ ผสมกันได้หมดเลยค่ะ
มาไม่ยากค่ะถ้ามาถึงรามานี่ก็
30นี่ได้เท่าไหร่อ่ะได้3 ชิ้น 10 บาท3 ชิ้น10 บาท5ชิ้น10 บาทค่ะ
ไม่หลงแล้วนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ
ถ้าเขารวมกัน
เดินมาทาง
เท่าไหร่ดีคะ กุ้งกับเต้าหู้นะคะ
ถนน ศรีอยุธยาค่ะ
พี่ราดน้ำจิ้มเลยหรือแยกคะแยกค่ะ
ถนนที่จะตรงไป ตัดกับถนนศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆ พอนึกออกเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ตลาดอยู่ตรงป้ายรถเมล์เลยค่ะ เดินเข้ามานะคะ เป็นบรรยากาศสวนเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากตลาดเนี้ย
เชิญค่ะ ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลาลูกชิ้นกุ้งค่ะ
โห ขายดีอ่ะ
เต้าหู้กับลูกชิ้นปลา รวม30 40 50เท่าไหร่ดีคะ
คนกินลูกชิ้นที30 40 50นะคะเพื่อนๆ
ทางหน้าน้ำจิ้มเลยหรือแยกคะ
ดูกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย นึกถึงตอนสมัยเรียนนะคะ ก็อย่างที่เราเคยทานจะเป็นแบบเสียบไม้อะไรแบบนี้นะ ลูกชิ้นกรอบๆ
ขอบคุณมากค่ะ ข้างในนี้คือเยอะ เชิญค่ะ พี่รับอะไรดีคะลูกชิ้นกุ้งเต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลาค่ะ
อันนี้เป็นตัวขายดีเลยอ่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องคะแล้ววันอื่นไปที่ไหนบ้างอะคะ
วันนี้มีราชวิถีด้วยค่ะขายราชวิถีแล้วก็ วันอังคารปกติจะขายโรงพยาบาลตำรวจกับราชวิถี
ค่ะ
คือแยกกัน <chuckles>
แยกกันขายนะคะมีหลายสาขาค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็วันพฤหัสมีมสว
มสวประสานมิตรวันพฤหัสค่ะ
ใช่ค่ะใช่ วันพุธขายโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
วันพุธสมิติเวชแล้วก็เลิศศิลป์นะคะ
แล้วก็โรงพยาบาลเลิศศิลป์ ใช่ค่ะใช่
วันศุกร์ล่ะคะ
วันศุกร์ขายตำรวจค่ะพี่
อ๋อวันศุกร์ขายตำรวจนะคะ ขายโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ใช่
โรงพยาบาลตำรวจเขาจะมีวันอังคารกับวันศุกร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เจ้าอร่อยค่ะเพื่อนๆลูกชิ้นปลาราชวัตรนะคะ เบอร์โทรนี่สามารถโทรมาสั่งได้ไหมคะ
อ่า
สะดวกไหมเบอร์หน้าร้านไหม
จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะคะพี่มันจะเป็น อันนั้นมันเป็นเบอร์แฟรนไชส์
อ๋อเดี๋ยวพี่ค่อยขอน้อง
ได้ค่ะ
กรอบ อยากกินมากเลยอ่ะเชิญค่ะร้อนๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิ้นปลาเต้าหู้ปลาลูกชิ้นกุ้งค่ะคุณ กุ้งอย่างเดียวนะคะ30 40ดีคะ
อีขึ้นมาใหม่ๆนี่โป๊ะๆเลยอ่ะ
ราดเลยหรือแยกคะคุณ อ๋อ อร่อยก็จะอร่อยใช่อร่อยนะคะค่ะทุกวันเลย ใช่ของก็ไปตลาดนัด
น่ากินมาก
ขอบคุณนะคะ
มีพวกบริการ Delivery อะไรไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเนาะอย่างนี้โทรมาสอบถามได้ไหมคะว่าไปขายที่ไหนบ้างเผื่อจะไปซื้อนะคะตรงจุดที่น้องเขาขาย
ได้ค่ะได้
เบอร์โทรอะไรอะคะ
096ค่ะ
096
8 814
814
2320
2320นะคะ2320
ค่ะ
เพื่อนๆเบอร์ขึ้นทางข้างหน้านะคะแม่ค้ายุ่งอ่ะลิจะพยายามรีวิวเองนะ <laughs> น้องก็ทำคนเดียวหันหน้าหันหลังนะคะ เดี๋ยวจะเป็นช่วงเวลาใกล้พักเที่ยงแล้วค่ะใกล้เที่ยงแล้วนะคะ ก็ต้องรีบ เป็นช่วงนาทีทองอะนะคะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะร้อนๆเลยค่ะ ถ้ายังไม่ได้ทอดนี่ขายไหมคะ
อ่า ส่วนมากลูกค้าไม่ค่อยนะคะก็ขายมีขาย
ไม่ค่อย ขายเหมือนกันนะคะถ้าลูกค้าอยากไปทอดเองอะไรอย่างนี้ แต่มันก็จะไม่ได้แป้งอ่ะ <laughs> มันจะไม่เหมือนที่นี่ใช่
ใช่
ดูอย่างแม่ค้าคลุกแป้งหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะมีเทคนิคนะมีเทคนิคของเขานะคะมันจะไม่ได้แป้งแบบนี้อ่ะ
เชิญค่ะ
ร้อนๆเลยค่ะ ของพี่เอารวมกันชุดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะที่รักเท่าไหร่ดีคะ
30ค่ะ
โอเคราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
ยังค่ะยัง
แยกไปเนาะ แถมให้นะคะ
รีบ อุ๊ยไม่ต้องมากค่ะพอแล้วพอแล้ว <laughs> ไม่ต้องมากแสดงว่าเอา <laughs> ไม่ต้องค่ะเก็บไว้ให้ พี่ทานไม่หมด <laughs> ขอบคุณนะคะเดี๋ยวนะคะ น้องคะ
สวัสดีค่ะขออนุญาต
ค่ะ เท่าไหร่คะ
เดินแล้ว
โอเค <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลาลูกชิ้นกุ้งค่ะผสมได้ค่ะพี่ เต้าหู้อย่างเดียว
ลิคงไม่ใช่คนแขกแน่ๆเลยลิไปพาหุรัตมานะคะลิแบบ
30 40 50เท่าไหร่ดีคะ พี่ราดน้ำจิ้มเลยหรือแยกคะแยกจ้ะ
ลิเห็นของกินที่เป็นแบบของแขกอะลิไม่ได้ คือไม่เคยเห็นนะคะแต่ถ้าถามว่าอยากกินไหมลิชอบกินลูกชิ้นชอบกินอะไรพวกนี้มากกว่านะคะ
คนละครึ่งนะคะของกว่าเอาเลยค่ะพี่
ซาลาเปาขนมจีบอะไรแบบนี้
ได้ได้ หนูช่วย ไม่
ทิ้งนานก็ไม่ได้นะคะ <chuckles> ไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะพี่
ไหม้เลยใช่ไหม
ใช่พี่มันจะจับเป็นก้อนนะคะแล้วมันจะไม่กรอบ
อ๋อ
แล้วแป้งมันจะไม่ติดพอเราตีแป้งขอบคุณมากค่ะ
แป้งมันก็จะไม่ติดด้วย
ใช่ใช่ค่ะถ้าเรา
แต่เศษแป้งไม่ค่อยมีนะคะเศษแป้งนี่ลูกค้าน่าจะชอบเลยแหละ
มียิ่งล่าวิถีนี่ชอบเลยหมอชอบมาก
นะกินแป้งขอเศษ <chuckles>
ใช่
ขอเศษกรอบๆ
ไม่แล้วคือไปยืนอยู่ตรงนี้ได้พี่แต่พอเรา
เพื่อนๆคะก็ถ้ามีโอกาสแวะมานะคะมาเที่ยวตลาดนี้กันค่ะตลาดนัดคณะวิทย์นะคะคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ วันจันทร์วันอังคาร
มีทุกวันเลยค่ะจันทร์ถึงศุกร์
วัน
สวัสดีค่ะ
มีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะแต่ว่าวันจันทร์ถึงวันอังคารเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าหนึ่งนะคะ
30 40 50 คนได้ทุกอย่างเลยค่ะ
วันพุธพฤหัสก็จะเป็นเจ้าหนึ่งวันศุกร์ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งแล้วก็จะสลับอาทิตย์กันขายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อย่างน้องเข้ามาอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์หน้าเขาก็จะไม่ได้มานะคะก็ จะสลับอาทิตย์ค่ะ ถ้ายังไงสนใจแม่ค้า
ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลาลูกชิ้น
ไม่ใช่สิสนใจของกินนะคะร้านที่ลิศถ่ายไปก็โทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะถ้าจะมาแบบตั้งใจมาซื้อร้านที่ถ่าย
พี่ราดน้ำจิ้มเลยหรือแยกคะ
โดยตรงนะคะหรือว่าถ้าอยากจะเดินเล่นหรือว่าร้านไหนก็ได้ก็แวะมาได้ทุกวันนะคะ
ได้เลยค่ะ
เปิดเวลาประมาณ 6 โมงเช้าถึงบ่าย 2 บ่าย 3นะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะพี่เชิญค่ะ
ขายดีจัง
30 40 50รับเท่าไหร่ดีคะรวมกันได้พี่เอา30จ้ะลูกชิ้นปลาอย่างเดียวนะคะหรือว่ารวมกันได้ค่ะ พี่ราดน้ำจิ้มเลยหรือแยกดีคะ แยกเลยค่ะ ได้ค่ะ
แม่ค้าน่ารักนะไม่มีวีนมีเหวี่ยงเลยนะ <chuckles>
ขออนุญาตนะคะขอบคุณมากค่ะเชิญค่ะคุณปลาค่ะ